เฮ้ยแล้วไม้หายไปไหนอะ
อุ้ยสวยมาก
คืออะไรอยากรู้ ฮะ เซ็งว่ะ จะบอกก็แค่หลอก
สวยมากหมุนให้ดูรอบหนึ่งได้ปะ เซ็กซี่ว้าว
ไปเร็ว
ไฮโซ
ตาแล้ว เอาไว้ให้เธอด้วย
so sexy so she so sexy ว้าว
โอ้ แอร์เย็นโพด รอจนเสื้อชื้นเว้ย
เนี่ยดูดู
อ่า
มอน
ฮะ she so sexy อันนี้คืออะไร
แต่ตอนที่ว่า
หน้ามึงอะเหรอ หรือใครติด
ติดเองสิ
สวยมาก แล้วบีโชว์รถหน่อยลูกรถหนูสวยไหนติดแถบอะไรนะ โชว์แถบอันนั้นหน่อยอะ
โอ้ อะไร
ไหนแถบอะไรอะโชว์
มีแผลข้างใน
รถสวยมาก ติดเพชรอะมีเพชร
นะ
สวยแล้วก็แถบอะไรม่วงๆอะอยากเห็น
แถบม่วงนี่ไง
หน้าคอนโซลหน้าคอนโซลเป็นแถบเออเขาเรียกว่าแถบอะไรอันเนี้ย
มันไม่ใช่ไฟไฟยังไม่ติดไฟ
สวยดี ปะน้องบีจะพาเที่ยวแล้วค่ะ สวยมากวันนี้น้องบีจะพาเที่ยว เฮียมามีเข้าร้านก่อนนะ มีเข้าร้านก่อน แล้วป๊าค่อยๆตามลงไป หรือว่าโอเคไหม bye bye นะ
ลงไปแล้วครับผม
เออ